ในวันที่ยังไม่พร้อม การตั้งครรภ์อาจไม่ใช่แค่เรื่องของผู้หญิงคนเดียว แต่คือเรื่องของสังคม การสนับสนุน และการฟังโดยไม่ตัดสิน ร้อยละ 49.8 ท้องไม่พร้อมจากปัญหาเศรษฐกิจ เช่น รายได้ไม่เพียงพอต่อการตั้งท้อง และการท้องเป็นอุปสรรคต่อการหารายได้ รวมถึงเป็นผลจากเศรษฐกิจโดยอ้อม เช่น มีลูกเพียงพอแล้ว และไม่มีคนช่วยเลี้ยง
คนไม่มีใครต้องการให้เกิดปัญหา ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่มนุษยชนด้วยกัน เราก็สามารถที่จะช่วยเขาให้เขาดำเนินการในชีวิต สามารถดำเนินชีวิตของเราได้อย่างเป็นปกติ
แม้มีการแก้กฎหมายแล้ว แต่การให้บริการได้หรือไม่ได้ ยังขึ้นอยู่กับทัศนคติของผู้บริหารและบุคลากรเป็นสำคัญ
ซึ่งสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของทัศนคตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ให้บริการครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแพทย์หรือพยาบาลหรือว่าสหวิชาชีพ ยังมองว่าเรื่องราวที่เรากำลังทำเหล่านี้มันเป็นเรื่องของผิดจาก ปกติก็คือเป็นเรื่องของบาปบ้าง เป็นเรื่องของ การตกขอบในเรื่องของ สังคมวัฒนธรรมบ้างนะครับ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องมีการ พูดคุยหรือว่าเป็นการ ปรับเปลี่ยนเรื่องของทัศนคติ โดยที่มองถึงเรื่องของปลายทางเป็นสำคัญครับ
เครือข่ายอาสา เล็งเห็นว่าควรมีการเพิ่มพื้นที่ให้บริการยุติการตั้งครรภ์ จำนวนสถานพยาบาลรัฐที่ให้บริการยุติการตั้งครรภ์จึงมีเพียงแค่ 80 แห่งเท่านั้น สะท้อนความยากลำบากของผู้หญิงที่ต้องเดินทางเพื่อไปยุติการตั้งครรภ์ ซึ่งการเพิ่มจำนวนผู้ให้บริการในระบบจึงเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่พร้อม สามารถเข้าถึงบริการยุติการตั้งครรภ์ได้อย่างปลอดภัย
ปัจจุบันก็เลยมีเครือข่าย ISA การทำงานของสสส กับกรมอนามัยก็ทำงานร่วมกันในการที่จะเพิ่มการเข้าถึงแล้วก็สร้างความเข้าใจตรงนี้นะครับ อนาคตเนี่ยผมคิดว่าต่อไปก็ต้องมีการเรื่องของการสร้างความเข้าใจในประชาชน โดยเฉพาะสตรีในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิต่างๆที่เขากฎหมายต่างๆก็ได้ปรับแล้ว
เพราะทุกการตัดสินใจของผู้หญิงควรได้รับความเคารพและเข้าถึงบริการที่ปลอดภัยอย่างเท่าเทียม
การเข้าถึงบริการที่เพิ่มขึ้น ซึ่งไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องดีไม่ดีนะคะ แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ว่าเอ้ยมีคนที่ ตั้งครรภ์ไม่พร้อมเยอะขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะทำไงที่ให้คนที่ตั้งครรภ์ตั้งท้องไม่พร้อมเนี่ยได้เข้าถึงบริการที่ปลอดภัยจริง ๆ แล้วก็ไม่กระทบภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองอะค่ะอันนั้นเป็นจุดหนึ่งอันที่สองก็คือการที่จะทำไงให้เกิดการดูแล สุขภาพแบบ ครบถ้วนมากขึ้น หลังจากที่ยุติการตั้งครรภ์แล้วเนี่ยจะมีระบบอะไรที่ช่วยเหลือให้เขาสามารถตั้งท้องที่เมื่อพร้อม มีการระบบการคุมกำเนิด ขณะเดียวกันเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องนึงแต่ในเรื่องสังคมเรื่องเพราะว่าปัญหาที่พบในการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยก็คือการเศรษฐกิจและความสัมพันธ์เรื่องของทางสังคม จะทำไงให้ผู้หญิงมีความเข้มแข็งขึ้น ในการที่จะจัดการปัญหาชีวิตทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ของคู่หรือในครอบครัว แล้วก็สามารถจะป้องกันตัวเองได้จากการตั้งท้องไม่พร้อมในครั้งต่อไป
ผู้หญิงทุกคนสมควรได้รับทางเลือกการดูแลที่ปลอดภัย เท่าเทียม และปราศจากอคติ เพื่อให้ชีวิตก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง